ค่ะวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปทั้งวันเลยนะคะ มัวแต่ตรอนตรานะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ Bangkok Pavilion นะคะ ที่แคนซัสนะคะโอเวอร์แลนด์นะคะ น้ำมะพร้าวค่ะ ดื่มค่ะไม่ได้ล้างหน้านะคะ
สวยไหมพี่กบ
โอเคค่ะ วันนี้มากับ
หรือว่าแบบนี้
พี่ฝนนะคะ ดูสิอุ้ยดูชุดแบบว่า
เซ็กซี่โอ้ยั่วค่ะยั่วค่ะ
ยั่วค่ะ นี่ค่ะกำลังเป็นนางแบบให้สิงห์อยู่ค่ะ อุ้ยแต่ละโดนฟ้องหรือเปล่า นั่นกำลังถ่ายรูปนะคะ
สวยไหมพี่กบ
เดี๋ยวซี่กำลังเลือก
อ่าค่ะ
อ้าวอุตส่าห์
หากล้องอยู่
โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันหน้าอาหารแล้วกันนะ
action
กล้องอ๋อเจอแล้ว
คะสั่งเยอะมากแน่นฟลอร์
พี่กัน
อ่าน้ำมะพร้าว
อะไรอะพี่
มะพร้าว
มะพร้าวเหรอ
อือฮึ
ล้างหน้าเหรอ
อ๋อไม่ล้างค่ะ
ไม่ล้างค่ะยังไม่ล้างค่ะล้างหน้ามาแล้วเมื่อเช้า
ล้างมาแล้ว
อืม
เห็นไหมเวลายิ้มมันจะแข็ง มันฉีกปากไม่ใช่ธรรมชาติ
ก็ปล่อยมันค่ะ แบบอีติ๊ก จะเล่าเรื่องอีติ๊กให้ฟัง อีติ๊กกุนทามึงแป๊บนึงนะ แค่นี้แยกนี่ค่ะ
เอา เนาะ
ถ่ายรูปค่ะ
น่าแซ่บน่า
แล้วก็
แซ่บหลาย
อือฮึ
แซ่บอีหลีบ่แซ่บอีหลี
พริกหน้า
วันนี้ค่ะ มือแม่นาคค่ะ ขยำส้มตำแล้วค่ะ
จ้วงกันใหญ่เลยค่ะ
จ้วงกันสุดเลยค่ะ นั้นที่ประเทศพี่ฝนก็กินส้มตำกับตะเกียบนะคะ
เอานะ
เอาหน่าด่ากูอีกแล้วลำเย็นเนาะ
แซ่บอีหลี
จะกินก็ต้องมาถ่ายวิดีโอ โอ๊ยเขากินไปถึงไหนแล้วไม่ทันนะเนี่ย
สงสัยต้องขอช้อน
ใช่ค่ะ มีเด็กเขาชอบมาถาม เขาไม่มีช้อนให้กินเหรอคะ เห็นกินส้อมกันบ่อยมาก ฝรั่งเนาะ มาถึงมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ อยู่ประเทศเขาเนาะ
หนูไปเมืองไทยหนูก็ลืมตัวกินต้ม
อือฮึ โอ้โหกลืนน้ำลายแบบว่า
สุดยอดอร่อย
ชูรสเพียบเลยนะเว้ย
นัว
ไม่เป็นไรค่ะนัว
นัวสุดยอดเลยนะ
อืมบอก
ซื้อน้ำขึ้นรถไปด้วยนะ
ขอเลยค่ะ อืม
ให้แน่ ขอน้ำจุกโอ
อือค่ะต่อด้วยยำวุ้นเส้นมาแล้วค่ะ ค่ะยำหมูยอค่ะ อ๋อไม่ใช่
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นค่ะ หิวจนตาลายแล้วค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ กินยำวุ้นเส้นกับตะเกียบค่ะ ว่าให้พี่ฝนเป็นไงล่ะ
แต่ที่ลาวเขากินอย่างนี้จริงๆนะเขาใช้ตะเกียบกินส้มตำจริงๆนะ
ช้อนนะ จริงเหรอ
อืมเหรอ
อือฮึ
อืม กลืนได้เลยค่ะ ไม่ต้องเคี้ยว
อืมรสชาติได้อยู่นะ
รสชาตินัวอยู่
วันนั้นมากินกลางวันยังรสชาติไม่
อืม
เข้มขนาดนี้เลย
กลางวัน บุฟเฟ่ต์รสชาติจะไม่แซ่บเหมือนอย่างนี้
เสียดายกระดาษ
อ๋อเขามีบุฟเฟ่ต์ในนู้น
กลางวันไง
กลางวัน
ขอนะคะ
เอสบอกจะไม่กินอีกเลย
กลางวัน
บุฟเฟ่ต์ไม่ได้เรื่องอ่ะ
อ่าฮะ
มันมันรสชาติไม่ถึง
ไม่อาจจะรสชาติไม่รสชาติไม่ถึงปากเราอ่ะ
ทำ ทำไว้กลางๆไง
อือฮะ
ก็เหมือนกับฝรั่ง
โป๊แตกค่ะ ตัวนี้ไม่มี
พี่ส้มส้มตำพี่อะเผ็ดจนหนูปากห้อยเลยอะ อร่อยมาก
ปิดไฟนะคะ เราไม่ร้อนพอค่ะ
นี่ นี่โปรแตกใช่ไหมคะ
โป๊แตกค่ะ
แตก บดต้มยำกันนะคะ
เหมือนต้มยำทะเล
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่อร่อยเหรอต้มยำไม่ถึงเหรอ
ไม่ใส่ใบมะกรูดกับโหระพาแทนผักชีจะจะ
อือฮึมันเกือบอะมันมันเกือบจะถึง
ไม่มีใบมะกรูดหรือเปล่า
ไม่ถึงร้อยเอ็ดด้วย
อ๋อ
ใบมะกรูดมันยังบอกว่าถ้าเปลี่ยนจากผักชีเป็นใส่ใบโหระพาจะอร่อย
อ่าฮะ
ลองดิ
อืม It's okay.
Fish ห่อ fish นี่ค่ะปลาอื้อหือค่ะห่อหมกนะคะห่อหมกทะเลค่ะ
อืม
ของทะเล
อืม
เลยลูกแม่แม่เลือกตักเลยเดี๋ยวยกให้
ห่อหมกนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวขี้เกียจตักแต่ผักให้
อุ้ยเราต้องผัก ผักเยอะๆเอา คนนั้นว่าจะไม่ตักผักให้คนนี้ก็ว่าจะเอาผักเยอะๆเอ๊ะมันยังไง
ต้มยำเราขอมะนาวมาบีบใส่แซ่บเลยค่ะ
อือฮึ
เหมือนเขาลืมใส่มะนาวเนาะในความคิดว่าไหมใส่ไม่เยอะ
ค่ะ
ใช่มันต้องบีบมะนาวแบบจี๊ดจ๊าดใช่เลยเออผักจริงๆด้วย
พอเราบีบลงไปแล้วมันก็แซ่บเลย
เข้าข้างตัวเองหนูเอาผักทั้งนั้นเลย
สองคนนั้นสนุกกันใหญ่เลยพี่
อ่า
นี่ยิ่งกว่านี้นะพี่เหวี่ยงเอสจนแบบว่า
บางทีแม่เออแม่ยังบอกว่าที่เรา
มันต้องลดมันต้องเจอกันครึ่งทางถ้าเราไม่ลดแล้วใครจะมายอมเราแล้วใครจะมานี้เรากับเราได้ใช่ไหม
เรา ใช่แม่บอกว่าแล้วต้องคิดถึงลูกแล้วถ้าเลิกกันแล้วจะอยู่ยังไงอีกแม่บอกเนี้ยแม่ก็สอนแต่หนูพี่ใจร้อนหนูนะถ้าไม่นี้น่ะ
อือฮึ
คิดถึงอนาคตไว้ก่อนลูก
ใช่
เดี๋ยวใจร้อน
แต่ก่อนพี่ร้อนมากเลยนะ
ใจเย็นๆนะอะไรเราก็จะได้
พอยิ่งกว่าหนูถามเอสได้หนูถามเอสได้เดี๋ยวนี้พี่แบบว่า
ถ้าพูดอะไรนิดนึงไม่เข้าหูนะ ไปเลยมึงออกไปไกลๆเลยเมื่อวันมึงอย่ามาผูกนะอย่ามาผูกอยู่บอกอย่างนี้นะ
อย่างเงี้ย อย่าง
ลูกมันก็มองหน้า
เราต้องเราต้องเราเบานิดนึง
ถ้าร้อนกับร้อนอยู่กันไม่ได้หรอกเควินมันมันเย็น
เราไม่ได้พี่ว่าเราจะต้องไป เลิกความเป็นเราแต่เราลดเบรกในบางสิ่งที่เราแรงลงแค่นั้นแหละ
อืม
บางทีพี่เข้าใจไหมมันไม่ สิ่งที่ มันไม่ถูกต้องอ่ะพี่เราต้อง
อ่าฮะ
เหมือนกับว่ามันอ่อนเกินอ่ะเควินอ่ะมันเป็นคนอ่อนเกิน
ลองเรา เราไม่ได้อยู่ไทยนะ อือฮึ
ข้ามากับปลาข้ามากับ
อ่ะแจ่วนะคะ
ห่อหมก
อืมอือฮึ
แต่ถ้วยแรกอะกลัวเผ็ดก็เลยรีบเอามาให้ไม่เป็นไรหรอก
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะขันเจ้า
อือหือชาวบ้านแล้วกันเมซี่
พรุ่งนี้นะคุณฟิล์ม
เมซี่อีกเหรอ
เช็ค ไปยืนเฝ้าแล้ว
ยืนเฝ้าอีกแล้วคนแรกอีกแล้ว ตื่นเช้าอีกแล้วเขาเขาเอาต้องลืมต้องเตือนตัวเอง ว่าบ่ายโมงเขาเอาของมาส่งนะจ๊ะ
พรุ่งนี้เหรอพี่
อืมเครื่องซักผ้าค่ะ
อืม
เปลี่ยนสั่งอันนั้นไปแล้วก็เลยเปลี่ยน
ไหนดูซิเอาน้ำจิ้มดูซิ
อืมอร่อยมาก
ยังไม่ได้แตะเลยให้เก็บไปกลับได้
ค่ะ ก็กินเก่งกันอยู่นะคะจานเก็บไป
พากลับพี่กบใช่ไหม
อืม
จะได้
โอ้แต่ละคน พี่กบพริมนะ จีจี้พรุมนั่นแม่ยายสามีจีจี้นั่งอยู่ตรงนู้น
อันนี้ยังไม่หยุดค่ะ
ตอนนี้เริ่มแกแอมเสียงนะคะ เสียงแบบว่าเสียงเริ่มแหบรู้ทำไมคะ
พี่หมูมีอีกนะคะพี่ฝน
เพราะว่าเป็น ไทชูรตาชดา ช่วยแม่ด้วย
ดื่มน้ำเปล่าก็ช่วย
อาชนน้ำมะพร้าวหน่อยสิคะ Cheers เอาใหม่ค่ะ ให้เห็น
อันนี้เหรอโอเค
Cheers ดื่มนี้เพื่อลืมเธอ
อุ้ย
อยู่แล้ว
พี่ฝนคะเขาใส่ชฎาไหมคะ
ไม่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 มีในมะพร้าวนะคะ
หนูว่าใส่นะเขาแอบแอบคนแล้วมั้ย
น่าจะแต่แต่ในอาหารเยอะมากค่ะ
เยอะมากใช่ไหมคะ
ค่ะ ลิ้นชาแล้วค่ะตอนนี้
ดูภาษาอังกฤษสิคะ How are you
พูดไม่ได้แล้วค่ะ
<laughs> ลิ้นแข็งเลย
ลิ้นแข็งแล้วค่ะ
ชาจนแข็ง ชาจนแข็งนะคะ
ชาจนแข็งค่ะ พูดไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ชาจนแข็ง
ภาษาเหนือเป็นห้องว่า ถ้าเรากินชูรสเยอะๆ ภาษาเหนือเป็นเรียกว่า มันดาวริน
ขยะ ไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ได้เมานะคะ นี่เมาชฎาค่ะ อันนี้เมามะพร้าวนะคะ
ฟรีเดย์แล้วจะไม่ต้องรีบ
มะพร้าวค่ะ
อันนั้นกลุ่มเบียร์
สอง
อันนี้เมาอะไรคะ
บอก
เมาผู้ชายค่ะ
ผู้ชายข้าง
สรุปว่าฟังไทยรู้เรื่องจบ ผมก็เมาคุณอยู่ นี่ค่ะช้างนะคะ
คืนนี้เมาวิ่นไม่กลับบ้าน
ช้างน้องช้างช้างก็อร่อย
เออ นี่ก็ฝนตกหนักมากนะคะ
อืม
ทุกคนก็อิ่มค่ะ
โอ้โอ้โอ้
อือหือข้างหลังอะลายเสือ โอเคค่ะ Love you guys บ๊ายบาย